พอมันเนื้อหามปลายเนี่ยถ้าให้พูดตามตรงเลยก็บอกว่า ค่อนข้างยาก คือมันใช้พื้นฐานจากมต้นเนี่ยเยอะมากๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามปลายเรามปลายของบดินทร์เนี่ยบอกเลยว่าเข้มข้นแบบสุดๆ ข้อสอบเราไม่ได้ธรรมดา คือข้อสอบเราเนี่ยอยู่ในระดับแบบเหมือนแข่งขันได้เลยอ่ะ คือถ้าเกิดว่าทำข้อสอบโรงเรียนได้ ข้อสอบเข้ามหาลัยคือแบบตีลังกา เข้าไปได้เลย ชิลสบายมากครับ
โอเค นี่มีคำถามจากนักเรียนแล้วก็ท่านผู้ปกครองนะคะฝากถามพี่ๆบนเวทีนี้ว่า ถ้า เรายังไม่รู้เป้าหมายเลยว่าเราอยากเรียนอะไร เนี่ยในตอนนี้ที่น้องๆเหลืออีกแค่ไม่กี่เดือนจะต้องยื่นสมัครถูกไหมคะจะต้องยื่นสมัครแล้วว่าตัวเองจะต้องเลือกแผนการเรียนยังไงแต่เขายังไม่รู้เลยว่าเขาอะ จะสมัครแผนไหนดีจะเรียนอะไรยังไงดีมีคำแนะนำอะไรยังไงไหมคะสำหรับน้องๆแล้วก็ถึงท่านผู้ปกครองด้วยว่าท่านผู้ปกครองเนี่ยจะ support น้องๆยังไง